กกต.กาญจนบุรีจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ส่งเสริมประชาสัมพันธ์การไปใช้สิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 23 มกราคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา ณ บริเวณสกายวอล์ค ท่าน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นายสิทธิวี วรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงานเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยตำรวจเอกพงษ์บัณฑิต ปิ่นสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี นางจันทิมา ดอกลำเจียก หัวหน้ากลุ่มงานจัดการเลือกตั้ง และการมีส่วนร่วมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยจังหวัดกาญจนบุรีและภาคีเครือข่ายระดับจังหวัด เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์จากบริเวณสกายวอล์กมุ่งหน้าไปศาลหลักเมือง จากนั้นร่วมปล่อยแถวขบวนรถแห่ป้ายประชาสัมพันธ์ ออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์ไปตามเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยจังหวัดกาญจนบุรี และภาคีเครือข่ายระดับจังหวัด จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เชิญชวนให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 และให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตเที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
2568 เตรียมหลักฐานแสดงตนขอใช้สิทธิเลือกตั้งได้ขับขี่อิเล็กทรอนิกส์และบัตรประจำตัวคนพิการอิเล็กทรอนิกส์ วันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณหน่วยเลือกตั้งที่
แต่งกับผมบ้างแต่งงานเท่าเทียม
อิเล็กทรอนิกส์ DLTC Alliance และแอปพลิเคชันบัตรประจำตัวคนพิการอิเล็กทรอนิกส์ ก่อนเข้าคูหา อย่าลืมตรวจสอบ